สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนันค่ะ เช้านี้ก็มาเปิดตู้บอนสีให้เขาได้รับแสงแดดอ่อนๆกันค่ะ เดี๋ยวก็สิได้มาส่องบอนสีนำกันเนาะค่ะ ส่องบอนสีนำกันนะคะ บอนสีที่แม่กำนันเปลี่ยนกระถางไปค่ะ นี่เห็นบ่แตกหลอดแตกยอดออกมาไวไวเด้พุ่นน่ะใหญ่แล้วค่ะใหญ่แล้วเต็มตู้อีกแล้วอ่าหลอดแตกหลอดถอดหลอดไม้ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะงามบ่อันนี้สำหรับอ่าบอนสีลูกไม้เด้อค่ะเด้ออันนี้บอนสีลูกไม้และแล้วเฮาก็มาอ่าอันนี้จำได้บ่นี่บอนสีลูกไม้สีเขียวต้นนี่ของแม่กำนันเห็นบ่ที่นี่ความพิเศษของเขาก็คือนอกจากเขาสิถอดเขาสิอันให้หลอดมารัวๆแล้วเขายังให้ดอกนำเด้อค่ะ ดอกมาแล้วค่ะ ดอกมาแล้ว เห็นดอกเขาบ่คะนี่คือดอกเขาเนาะอ่าให้สังเกตต้นบอนสีที่เขาสิออกดอกอ่าหลอดล่าสุดของเขาสิน้อยเด้อค่ะเนี่ยท่านผู้ชมดอกดอกใบอ่าหลอดล่าสุดของเขาเนี่ยสิมีความน้อยๆแล้วที่นี่เขาออกมาพร้อมดอกดอกเขาก็จะมาแบบนี้เนาะถ้าถ้าหลอดอันนี้เบื้องต้นนี่เปรียบเทียบกันเนาะนี่ถ้าถ้าหลอดเขาออกมาแบบนี้คือใหญ่ๆแบบนี้นี่เขาก็ยังสิบ่ทันได้ออกดอกเนาะค่ะนี่ใหญ่ๆแบบนี้เขาก็ยังสิบ่ทันได้ออกดอกเบ้อเร่อบ่ล่า <laughs> ใหญ่แท้เด้ค่ะนี่ <laughs> ต้นแม่พันธุ์แม่กำนันอันนี้คือบอนสีลูกไม้เนาะค่ะเนาะนี่นี่บอนสีลูกไม้ต้นนี้บอนสีอันนี้วังทองเนาะค่ะเนาะวังทองวังทองค่ะบอนสีชมพูกระดูกดำเนาะค่ะเนาะนี่พื้นใบสีชมพูกระดูกดำเส้นดำสะดือดำเนาะค่ะเป็นบอนประเภทใบยาวเนาะนี่หูเขาฉีกหูฉีกถึงสะดือเนาะค่ะเนาะเป็นบอนประเภทใบยาวอันนี้ค่ะบอนลูกไม้เนาะอันนี้บอนกาบเด้อค่ะเด้อนี่บอนกาบอ่าบอนกาบนี่ตัวนี้คือบอนกาบเนาะบอนกาบเขาก็จะมีแข้งแบบนี้เนาะแบบนี้เพิ่นเอิ้นบอนกาบเด้อค่ะอ่าต้นนี้ก็มีดอกเด้อค่ะต้นนี้ก็มีดอกนี่ <laughs> มาส่องดอกมาส่องดอกบอนสีเนาะค่ะเนาะต้นนี้ตามที่จริงแล้วอ่าก็น่าจะมีซื้อเห็นบ่ค่ะนี่นี่ถ้าหลอดถ้าต้นใดเขาสิอ่ามาพร้อมดอกนี่เขาก็จะใบน้อยลงนี่เห็นบ่นี่เขาจะใบน้อยลงอันนี้คืออ่าใบที่ร่องล่าสุดเขาเนาะนี่ใบใหญ่ๆแบบนี้พอเขามาพร้อมดอกเขาก็จะน้อยลงทันทีเลยนี่ดอกเขาก็เลยมานี่สังเกตหลายๆต้นแต่ว่าก็อาจสิบ่เป็นคือกันทุกต้นเนาะค่ะเนาะอาจสิบ่เป็นคือกันทุกต้นอาจสิปกติคือกันแต่ว่าส่วนมากจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะอ่าในการสังเกตว่าดอกบอนสีเฮาสิมาหรือบ่มาเนาะ อ่ามาเบิ่งบอนอ่าที่นี่ อันนี้คือ บอนอ่าผีเสื้อใบผีเสื้อนี่ บอนแปลกต้นแปลกๆอันนี้ดอกกับทันในมาเทียเนาะแต่ว่าเห็นบ่นี่ ถ้าเขาถอด อ่าหลอดเขาออกมาใหญ่ๆแบบนี้ หลอดใหญ่เนาะค่ะเนี่ยใบใหญ่ หลอดล่าสุดใหญ่ๆแบบนี้ก็ดอกสิบ่ทันได้มาเนาะค่ะนี่ก็ถอดนี่หลอดใหม่ก็มาอีกแล้วนี่ นี่เอ้า ชัดบ่เนาะ <laughs> ค่ะ ชัดบ่ชัดบ่อันนี้คือยามมื้อเช้าเฮาก็เปิด ถ้ามีเวลาก็เปิดให้เขาได้รับแสงแดดยามเช้า ก็ดีคือกันเนาะค่ะแต่ว่ายามกลางเว็นแดดยามบ่ายแดดแรงๆจั่งซี้เฮาก็เปิดบ่ได้ดอกเนาะ สำหรับตู้ สำหรับบอนสีในตู้ค่ะ อันนี้คือรวยล้นฟ้าเนาะค่ะรวยล้นฟ้า อันนี้รวยล้นฟ้าเห็นบ่ เขาก็ยังดอกบ่ทันได้มาเพราะว่า อันนี้คือใบไม้ล่าสุดเขายังใหญ่อยู่ ยังใบใหญ่อยู่เนาะ ค่ะมามาต้นนี้คือ อ่า อาศิลานักปราชญ์เนาะค่ะศิลานักปราชญ์ เป็นบอนมีชื่อเป็นบอนตัวเทพตัวแรกเนาะค่ะศิลานักปราชญ์ อันนี้ดอกกับบ่ทันได้มาหนอกับบ่ทันได้มี แต่ว่าถอดหลอด ตอนช่วงนั้นแม่กำนันเปลี่ยนกระถางไปก็ถอด อ่าหลอดออกมาแล้ว ได้ได้สองหลอดแล้วแล้วเด้อค่ะนี่ นี่มาไล่ๆกันมารัวๆเลยเนาะ น่ะมี ต้นใหญ่ขึ้นแล้วต้นใหญ่ขึ้นแล้วเต็มตู้ขึ้นแล้วเห็นบ่นี่ อ่า อันนี้คือ บอน อันนี้ต้นนี้คือบอนนำเข้าเนาะนี่ ต้นนี้ลูกว่าเป็นบอนนำเข้านี่ต้นนี้ ค่ะอันนี้คือกันเนาะนิวเวฟเนาะเป็นบอนนำเข้านี่แหละมีสองต้นเนาะค่ะเนาะบอนนำเข้า อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้มีดอกเนาะ อันนี้ อ่า อันนี้ไทยนิยมเนาะค่ะไทยนิยม ไทยนิยม อ่าก็ยังบ่ทันได้มีดอกเนาะแต่ว่าที่เปลี่ยนกระถางไป ก็คือ หลอดใหม่ขึ้นมากอะ สองหลอดสามหลอดแล้วเนาะ นี่ลูกไม้แบบนี้ค่ะ บอนลูกไม้เอ๊ะแต่ว่า แต่ว่ากับบ่เนี่ยเด้นี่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 เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> เนาะต้องซองต้องซองเนาะค่ะ เห็นแล้วเนาะเห็นบ่เห็นบ่ อันนี้ อันนี้ก็มีรุ่นมีรุ่นเนาะค่ะนี่มีรุ่นอยู่ มีรุ่นอยู่เพราะว่าอ่ะหลอดนี่น้อยๆแหม หลอดนี่น้อยๆแล้วก็แอบซองแอบซอง นี่มีรุ่นมีรุ่นอาจจะเป็นปลายดอกเนาะนะมีรุ่นอยู่มีรุ่นอยู่ <laughs> ก็อาจจะเป็นดอกมาเนาะค่ะเนาะ หรือจั่งใดก็รอลุ้นอีก มื้อหนึ่งสองมื้อเนาะ <laughs> เนาะค่ะเนี่ย อันนี้สำหรับ อ่า บอนแม่พันธุ์ ถ้ายามมื้อเช้าแดดอ่อนๆ รับแสงแดดอ่อนๆจั่งซี้ เราก็สามารถที่สิเปิดได้อยู่ เปิดตู้ให้เขาได้รับแสงแดดอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นตอนบ่าย แดดบ่ายๆ แดด แดดแก่แล้ว แดดร้อนแล้ว ก็เปิดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เปิดบ่ได้ค่ะ สำหรับ อ่า บอนสีในตู้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่า อ่า ข้อดีของบอนสีในตู้ เขาสิบ่ บ่ บ่ถิ่มใบเนาะ เขาสิบ่ถิ่มใบ เขาสิมีความสวยงามให้เราเบิ่งจั่งซี้ ตลอดปีเนาะค่ะ ตลอดปีเลย เบิ่งตลอดปีเลย แต่ว่าถ้าเราเอาออกไปนอกตู้ ถามว่าได้บ่ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ต้นนี้รวยล้นฟ้าก็เคยอยู่นอกตู้มาแล้ว อ่า ต้นนี้ก็เคยอยู่นอกตู้มาแล้ว เมื่อหนาวที่แล้วเอาออกนอก ต้นนี้ก็เคยอยู่นอกตู้มาแล้ว พออยู่นอกตู้เนี่ยค่ะ จั่งวังทองจั่งซี้ สังเกต ผู้ใดสังเกตเห็นเบิ่งคลิปแม่กำนันก็สิเห็นอยู่ดอก อ่า ตอนที่เอาออกไปนอกตู้ เพราะว่าตู้มันเต็มเนาะ อ่า ต้นใหญ่ๆก็เอาไปออกนอกตู้ ถิ่มใบลงเหลืออยู่ใบสองใบสามใบ แล้วก็มีความที่ว่า อ่า บ่งามน่ะแหม เออ เราว่าบ่งามน่ะแหม เนาะ เนี่ย พอ พอเอาเข้ามาในตู้ นี่ เอาเข้ามาในตู้บ่ทันได้โดนเนาะ แล้วก็เปลี่ยนกระถางพร้อม ว้าย งามคือเก่าค่ะ <laughs> งามคือเก่า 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 เนี่ย จั่งวังทองจั่งซี้ เคยอยู่นอกตู้ เคยเอาออกไปนอกตู้เนาะนี่ พอเอาเข้ามาในตู้เห็นบ่งามขึ้นมาคือเก่าแล้ว เนี่ย นั่นล่ะ นั่นล่ะ เออ เราก็มีข้อเปรียบเทียบ เห็นได้ชัดเลยเนาะ บ่คือบอนบ้านๆเราเดะ บ่คือ บ่คือ อ่า บ่คือ อั่น กวนอูกวนอิม บ่คือ อั่น มัฆวานรังสรรค์ บ่คือนางไหมไปจั่งซั้นเดะ อา นางไหมไปจั่งซั้น อันนั้นอยู่นอกตู้ได้เนาะ อยู่นอกตู้ได้บ่มีปัญหาตัวนั้น งามคือเก่า ฮองเฮาจั่งซี้ อ่า บอนสีฮองเฮา หงส์เหินจั่งซี้เนาะ อันนั้นก็คือ อ่า อยู่นอกตู้ได้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็นี่ล่ะค่ะเนาะ พามาส่องบอน ก็เปิดบอน เปิดให้เขารับแสงแดดยามมื้อเช้านิดนึง แล้วก็พร้อมกับเราก็มาส่องเบิ่งเนาะ เรามาส่องเบิ่งก็เลยมาพ้อดอก ดอกบอน อ่า แต่ดอกนี้นะก็เห็นหลายมื้อแล้วล่ะ เพราะว่าเขาก็ อ่า ใกล้สิบานแล้วเนาะ นี่เขาใกล้สิบานแล้วนี่ ใกล้สิบานแล้วค่ะ แต่สำหรับดอกนี้เราก็เห็น <laughs> มาส่องเบิ่งก็เลยมาเห็นเนาะค่ะเนาะ สำหรับต้นนี้ แล้วก็ต้นอยู่มุมนั่นก็มีรุ่นอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อค่ะก็หวังว่า อ่า ท่านผู้ชมก็สิได้ประโยชน์บ่หลายก็น้อยเนาะ อืม คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ